สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 이재욱
โอเคครับเดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านนั่งก่อนนะครับที่แทบอัสซิส เชิญคุณเจนเบบี้นะครับล่ามของเราด้วยนะครับผม
모르겠지만 배우들이 다 성격이 너무나 좋아요.
ก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะทราบกันอยู่แล้วหรือเปล่า แต่ว่านักแสดงในเรื่อง Alchemy of Souls เนี่ยนิสัยดีทุกคนเลย
매일매일이 에피소드였었어가지고 되게 긴 호흡으로 촬영을 했었는데 이렇게 하루하루 굉장히 재밌게 촬영을 했었던 것 같습니다.
ทุกๆวันก็คือมีเรื่องสนุกสนุกเกิดขึ้นทุกวันเลยเพราะว่าเราถ่ายทำกันนานมากๆด้วย การถ่ายทำทุกวันมีความสุขมากๆครับ
ครับผมก็คือนักแสดงน่ารักทุกคนแต่นักแสดงท่านไหนที่นักแสดงอีแจอุกประทับใจเป็นที่สุด
아실 분들은 아실 것 같은데 저는 이제 어떤 상대 여주와의 케미도 좋았지만 저희 고장 커플, 이제 고원과 장욱의 커플이 좀 사랑을 많이 받았던 것 같아서 이 자리에선 세자 고원이라고 얘기하고 싶습니다.
เอาจริงๆแล้วน่าจะมีหลายคนทราบแล้วนะครับเอาจริงๆแล้วปกติผมก็เวลาเล่นกับใครก็เคมีดีค่อนข้างดีเนาะแต่ว่าในละครเรื่องนี้เนี่ยมีคู่หนึ่งที่ทุกคนดูจะชอบกันมากก็คือตัวผมเองชางุกกับ เจ้าองค์รัชทายาทโควอนเนาะเป็นคู่นี้อยากจะ mention ถึงในที่นี้นะครับ
ครับผมแล้วก็สำหรับซีรีส์ Alchemy of Soul Season 3 เราจะมีโอกาสได้ดูกันหรือเปล่าเอ่ย
아직 저도 들은 건 없고요. 하게 된다면 전 고민 없이 하게 될 것 같습니다.
เอาจริงๆตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ยินมาเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีซีซั่น3รับรองว่าตกลงเล่นเลยไม่คิดก่อนเลย
แล้วในช่วงระยะเวลานี้นะครับจะมีโอกาสได้เห็นผลงานใหม่ๆของนักแสดงอีแจอุกอีกเมื่อไหร่ครับ
이제 이 아시아 투어가 끝나면 촬영에 들어갈 것 같아서 언제라고 정확히 말씀은 못 드리겠지만 그래도 빠른 시일 내에 보내드릴 수 있도록 최선을 다하겠습니다.
เอาจริงๆก็คือหลังจากที่จบเอเชียทัวร์นี้แล้วนะคะผมก็จะเริ่มกลับไปถ่ายทำละครยังตอบไม่ได้ว่าเป๊ะๆจะเป็นเมื่อไหร่ที่จะได้ออกมาชมกันแต่ว่าจะรีบถ่ายทำมาให้ทุกคนได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ
ครับผมก่อนจะจบคำถามนะครับคำถามนี้เชื่อว่าแฟนๆชาวไทยน่าจะอยากรู้กันทุกคนครับว่าสเปคผู้หญิงนะครับของอีแจอุกนะครับสเปคสาวเป็นแบบไหนนะครับผม
제가 일단 텐션이 너무 좋아서 엄청나게 밝고 되게 긍정적이고 좀 저랑 텐션이 맞는 사람을 좋아하는 것 같아요.
ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ tension เยอะมาก คือมีความสนุกอยู่ตลอดเวลา ก็เลยอยากได้คนที่จะมาสามารถ match กับ tension นั้นของผมได้ แล้วก็มีความสดใสสนุกสนานไปด้วยกัน แล้วก็มองโลกในแง่ดีด้วย
ครับผมโอเคครับ ตอนนี้อยากให้ฝากถึงแฟนๆนะครับที่เตรียมตัวรอมาเจองาน Meet and Greet ในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะได้เจอเซอร์ไพรส์อะไรบ้างครับในวันพรุ่งนี้
우선 이렇게 큰 사랑 주셔서 너무나 감사하다는 얘기 드리고 싶고요. 내일 팬미팅 때 또 좋은 추억 만들었으면 좋겠습니다. 톰 라쿤.
ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ มากๆ นะครับที่มอบความรักที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ให้ผม แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้ทุกคนจะมาเจอกันที่แฟนมีตติ้งแล้วก็มาสร้างความทรงจำที่ดีด้วยกันนะคะผมรักคุณครับ
ขอเสียงปรบมือกันด้วยครับ เสียงกรี๊ดด้วย และเดี๋ยวช่วงเวลาต่อไปจะเป็น Photo Times นะครับผม
아, 네. 들 사랑합니다. 폼 라쿤.
รักนะครับทุกคน
폼라쿤.
Welcome to Star Society.